เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจเมื่อซัมซุงเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนพับจอสามทบรุ่นแรกของแบรนด์ แต่เหตุผลที่ทำให้เราเจอกับสมาร์ทโฟนนี้มีอยู่หลายประการ และมีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่เยอะมาก เริ่มต้นจากการพัฒนาที่ยาวนานและการเตรียมพร้อมที่เป็นที่รู้จักของซัมซุงทำให้เราเชื่อมั่นว่าสมาร์ทโฟนนี้จะมีคุณภาพและเทคโนโลยีที่ดีมาก แต่เมื่อพูดถึงการพับจอสามทบและความบางของตัวเครื่องก็เป็นปัญหาที่น่าสนใจอย่างมาก สมาร์ทโฟนพับจอสามทบที่มีชื่อว่า Samsung Galaxy Z TriFold ถูกกล่าวถึงว่าจะมีความบางที่น่าตกใจและน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกและความสมดุลระหว่างความบางและความสามารถของเครื่อง แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่น่าสนใจ การใช้ชิปเซ็ตตระกูล Snapdragon ของ Qualcomm ที่มีความเร็วสูงสุดจะทำให้ Galaxy Z TriFold มีประสิทธิภาพที่ดีมากและน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการประสิทธิภาพในการทำงานหลายแอปพลิเคชันอย่างมีประสิทธิภาพ แต่จุดนี้ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความกังวลอยู่ด้วยกัน การใช้ชิปเซ็ตเรือธง Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ที่มีความเร็วสูงสุด สี่จุดหกหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ จะทำให้ราคาของสมาร์ทโฟนนี้เป็นจุดที่น่าสนใจและน่ากังวลสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสามารถและความสะดวกในการใช้งาน และนี่เป็นจุดที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง กล้องหลักของ Galaxy Z TriFold ถูกกล่าวถึงว่ามีความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นจุดที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการคุณภาพภาพถ่ายที่ดีที่สุด แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความกังวลอยู่ด้วยกัน การใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เอ็ม เอ เอช ซึ่งน้อยกว่าข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ทำให้มีความกังวลว่าจะมีความสามารถในการใช้งานเวลานานหรือไม่ จากข้อมูลที่มีอยู่ดูเหมือนว่า Samsung Galaxy Z TriFold จะมีความบางของตัวเครื่องใกล้เคียงกับ Huawei Mate เอ็กซ์ ที Ultimate สมาร์ทโฟนพับจอสามทบรุ่นแรกของโลก ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสามารถและความสะดวกในการใช้งาน สุดท้ายแล้ว Samsung ก็เตรียมจะวางจำหน่าย Galaxy Z TriFold ชุดแรกแบบจำนวนจำกัดในประเทศเกาหลีใต้และบางประเทศในเอเชียก่อนเป็นลำดับแรก แต่ยังไม่ทราบว่ามีกำหนดการวางจำหน่ายทั่วโลกเมื่อไหร่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจไปทั้งหมด คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนนี้จะมีความสำเร็จและความสามารถในการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้หรือไม่ คุณคิดว่าจะมีความสำเร็จในการตลาดและการขายหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนี้ ชื่นชมและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในกาดคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ